ทำไมอะป้า
มาบ้านผมทำไมอ่ะ
มีปัญหาอะไรเหรอ
เจ๊มัน มันพูดแต่อีควายดองอีควายดอง
เจ๊
ใครพูดอะ
ใครพูดอ่ะใคร
นี่นี่เงี้ย
เด็ก
พูด
เด็กคนเนี้ย
ใครพูด
จ้าเจ๊
อืมกินข้าวอิ่มยัง
ใครอะยุงเขายุงเต็มบ้านเลยอ่ะ
ข้าวผัดเกลี้ยงเลยเนี่ยเนอะ
ใครอ่ะฮะ
เออผัดเกลี้ยงเลย
เออผมกินคนเดียวเนี่ย
เนอะ
เออ
เออ
พูดไม่ได้หยุดเลย
อ้าว
ใครใครใครพูด เด็กคนเนี้ยเหรอ
มันบัญชาการปากหน้าดูเลยเนี่ย
เออเจ๊อ่ะ
ทำไมมันพูดยังไงอะป้า
เออ
เออเด็กป้า
หนูฟังแล้วไม่สบายใจนะจะต้องไปบอกพี่น้องหมดเลยนะ
เออเออเหรอ เหรอ
เออเจ
ที่บ้าน
มันเป็นยังไงเด็กคนนี้เป็นไง
๊
นะเด็กคนนี้เป็นไง
เจ๊ เจ๊อยู่บ้านผมอ่ะเจ๊
โอ้โหดูมันพูดนะ
อืม เออ
เออ
ทำไมอ่ะ
ชีวิตจริงบ้านหนูขายของเองอะ
ทำไม เมื่อกี้บอกว่าจะไปเรียกตำรวจมาจับอ่ะเขาจะจับทำไมอ่ะจับทำไม
แล้วปากไม่ได้หยุดนะ
อืม
เมื่อบอก
เฮ้ยถ้าเจ๊ก็มาฟังนี่ไม่สบายใจนะมึงยังจะโดนว่า
เฮ้ยเจ๊ทำไม่สบายใจอ่ะ ว่าผู้ปกครองมาแล้วไง
โอ้
ผู้ปกครองเจ๊
โอ้ คนกำลัง โอ้มาเปิดเพลงให้อีก
เอาเลย ขึ้นไลฟ์ใหม่ ขึ้นคลิปใหม่เลย
แป๊บเดียวไปเดียว ทำไม
เจ๊ เจ๊อ่ะเจ๊อ่ะ
เจ๊ซ่อนตังไว้ดีนะ
เออเจ๊อ่ะ
อืมเจ๊ต้องตังค์พอดีนะ
เนี่ยเจ๊อ่ะนะ เขาเขาให้ตังค์ผมอ่ะเขายื่นตังค์ให้ผมอ่ะเจ๊แบบ
อืม ว่าไง
พี่ต้องเรียก
ว่าไง
แย่งไปเลยอ่ะ
พี่ต้องเรียกป้าจ๋า
เออ
อืม
จ๋า
เขายื่นตังค์ให้ผมเนี่ยเขาก็แย่งไปเลยอ่ะ
พี่ต้องเรียกป้าจ๋า ป้าจ๋า
เจ๊ไม่ไหวนะ
นี่เจ๊มันดำเนินเรื่องนะปากเขาเนี่ย
อืม
ใครเข้าดำเนินเรื่องจัง
ป้าจ๋า ป้าจ๋า
จ๋า
นะเจ๊
ป้าจ๋าซ่อนให้ดีนะ
ไอ้ปากก็ตีนน่ะ
เจ๊กินเหล้าเหรอเนี่ยฮะ
ทำไมอ่ะ
พี่เขามายืนตังให้มันบอกให้เขา
ฮะเจ๊กินเหล้าเหรอ
เหรอ
นะ
เขาให้ผมเจ๊
ขอให้ใคร
โอ้โหใครก็จะให้มึงละปากต้นตีนเงี้ย
เออ
เขาให้ผมแล้วเจ๊เขาแย่งไปเลยอ่ะ
เออเออเอา
เขาให้ป้าจ๋า
นั่นไงน่ะ
เขาให้ผม
เออเออ
หลานเขายังพูดเองเลยเจ๊
เขาข้างดิ
เออว่าว่าอะไรไงหลานหลานพูดว่าอะไรป้า
อ๋อหลานไม่พูดเองนะ หลานพูดอะไรนะ
เขาให้เจ๊
โอ้เหรอ
อ๋อเขาให้เจ๊
พูดใหม่
เจ๊
ขอให้พี่ให้พี่
มันดำเนินเรื่องเองเลยอะเจ๊
เหรออืม
เขาให้ผม
ใครก็จะให้มึงละ
อ้าว
เจ๊เขาแย่งไปเลยอ่ะ
ปาก
อืม
เฮ้ย
อ้าว
อ้าว
พี่
อืมว่าไง
ภาพมันอย่างนี้เดี๋ยวพระก็ดันให้มันตายอ่ะ
ไม่เชื่อไปถามเขาไหมอ่ะ
อืม
อันนี้มันตายโดย
เออ
เออ
อัตโนมัติ
อืม
สรุปเขาให้ใครเนี่ยตังค์
เออเติ้ลเขาให้ใคร
ถ้าเขาให้มันนะเขายื่นให้มันแล้วนี่เขายื่นให้หนู
อ๋อถ้าเขาให้แล้วอ๋อ
โอ้เขายื่นให้หนู
แล้วมันก็มากวักมืออย่างนี้
โอ
โอ้
้
เนี่ย
เหรอ
โอ้ย
อ่ะเติ้ล
เขาให้หนูใช่ไหม
ให้หนู
อืมเขาให้หนู
เติ้ล เขาให้ใครเขาให้ใคร เขาให้ใคร
อ่ะพี่เติ้ลพี่เติ้ลเขาให้ใคร
นี่เขาบอกให้เจให้เจ
เขาให้ใคร
อ๋อ
พูดกับมันอยู่อย่างนี้แล้ว
พูดกันนะให้ใครนะให้ใครให้ป้านะ
อืม
ให้ใครใคร
ให้ป้าจ๋าใคร
กระตังสรุปสรุปแล้ว
พูดเดี๋ยวให้ใครให้ใครอะ
โอ้ย
ก็ให้ใคร
เขาชี้มาทางนี้เขาให้ผม
อืมให้พูด
โอ้โห
เขาบอกให้ป้าจ๋าใช่ไหม
พูดป้าฟังลูก
ไปเรียกเขามาเลย
ให้ใคร
เออไปเรียกเขายืนยันเลย
โอ้ย
อืมอืมเอาเอา
เอามา
ไอ้นี่อย่างเงี้ยถูกถูกหักคอแน่เลย
อืม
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 แต่ตองก็เห็นเขายื่นให้ป้าจ๋านะ
เออ โอ้ยถ้าเขาไม่ยื่นให้เราเราไม่ไปแย่แรมเอาเอามือยันอย่างนี้หรอก
โอ้โหมันแลแลแย่แย่แย่
อืมนั่นแหละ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 แย่เอามือยัน
จริงนะลูกบ้านจะกูจะบอกหมดเลยนะ
เรื่องอื่นไม่ว่านะเรื่องเงินเรื่องทองอย่า
อืม อืม อืม
อย่า
อืม
สรุปให้ป้าจ๋าและให้ไอ้ไอ้ไอ้อาม
อืม จะเหลือ
แต่ตองตองเขายื่นให้ป้าจ๋านะ
จะเหลือเขาให้ให้ป้าใช่ไหม
ตองเขา
จ้า
โอ้
ยื่นให้
เจ๊
เขาไม่ได้ให้เด็กคนนี้เนอะ
เดี๋ยวหนูมากินวันต่อไปหนูก็จะเลี้ยงเจ๊
โอ
โอ้ได้เลยได้ขอบ้
เจ๊ที่นี่
ยแสดงว่าให้ป้าจ๋าเดี๋ยวคราวหน้ากินครั้งต่อไปป้าจ๋าจะเลี้ยง
คุณมากเลยป้า เดี๋ยวก่อนป้าแต่วันเนี้ย
พูดเองนะเจ๊
ป้าวันนี้เครียดมากเลยหวยโดนกินอ่ะทำไงอะป้า
เออ
ยังไม่มีตังค์จะจ่ายเขาเลยทำไงอะ
เจ๊ให้
ก็จ่ายเองไปก่อนดิ
เจ๊ให้เจ็ดสองหก
อ้าว พอ
ส่วนตัวนะ
เจ็ดสามอ่ะเจ๊
เรื่องหวยเนี่ย
เรื่องหวยเนี่ยใจ
เดี๋ยวป้า
เรื่องหวยยังพูด
โอ้ยพูดกันอย่างนี้จะต้องไปบอกพระสงฆ์ที่วัด
พอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พอจะมีให้ยืมไหมพอเห็น เอฟ ซี ให้เยอะน่ะ
ไม่มีไม่มีค่ะ
พอจะมีให้ยืมสักห้าร้อยไหม
เดี๋ยวจะต้องบอกเจ๊จุกเจ้าวัฒนาด้านในมโนดหมดเลย
โกยืมไปหน่อยที่สักห้าร้อยโก
อุ้ย
ป้าจ๋ามีสักห้าร้อยไหม
เออเออ มีสักห้าร้อยไหม
ไม่มี
อ้าวตายแล้ว
ต้องมือ
ตายแล้วข้าวผัดก็หมดหาด ไก่ทอดอีก เอาไงคุณอามคุณจะมีอะไรที่จะพูด
พระดลจิตใจเรานะให้
ไหมวันเนี้ย คุณจะเอาตังค์ไหนจ่าย คุณคิดว่า
ตั้ง ตั้งไหนแล้วครับก็
หรือจะเอาที่เจ๊ต้อย
ตั้งของผู้ดูแลคนนี้ครับ
อ๋อ
ตั้ง
ป้าเด็กคนนี้มันจะเอาตังค์ป้าจ่ายค่าข้าวเนี่ย
อะไรผมบอกว่าตังของผู้ดูแลคนนี้
ก็คนนี้ก็นี่ตังค์เขาสิ
แล้วใครดูแลคนนี้อ่ะ
เออฉันฉันไม่เกี่ยว <laughs> ฉันไม่
เจ๊ไม่ต้องไปฟังมันนะมันดำเนินเรื่องปากมันแต่งเรื่องเองอะ
เออเออ เหรอ
เออมันเลินเล่อบำเลอ
เออ
เห็นไหม
ปากนะฮะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะคุยเคลียร์เด็กคนนี้ก่อน ผู้ดูแลคนนี้
ฮะ เนี่ยเดี๋ยวก็ตายโดยอัตโนมัติ
งั้นฉันก็ต้องมีส่วนร่วมนี่เพราะเธอฉันก็ดูแลเธอไงฉันก็เอาเงินเธอมารวมกันกับยาย ออก
เออ
ข้าวจานนี้เอาถูกป่ะ เอาถูกป่ะ
เจ๊มันไม่ได้รวมกับเจ๊เลยนะอย่าง
ก็ได้ก็ได้
เอ
เงี้ย
อก่อนจะพูดอะไรคิดก่อนคิดคิดก่อนคิดก่อนเดี๋ยวจะได้ล้วงเดี๋ยวนี้เลย
โอ้ย
ใช้ตังค์เจ๊ด้วยนะ
เออไม่ได้ไม่เกี่ยวใช่ดิฉันไม่เกี่ยว
เอ้า
ฉันไม่เกี่ยวฉันต้องเอาตังค์เธอสองคนเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่ต้องแย้งกัน
ทำไม
เออ
ป้าจ๋าจ่าย
เอาป้าจ๋าเขาให้ป้าจ๋าจ่ายคนเดียวทำ
เออ
อ่าไม่ต้องแย้งกันเดี๋ยวป้าจ๋าจ่ายเองเขารำคาญแล้ว
ไงอะ
จ่าย
เอาไงป้าจ๋าเอาไงเอา
จ่ายให้ใครอ่ะ
เนี่ยเนี่ยจ่ายข้าวจานเนี้ย
นี่ไง
เออ
จ่ายข้าวจานเนี้ย
กูไม่จ่ายแล้วนะ
ทำไม
ต้องจ่ายสิยะต้องจ่ายสิ
เจ๊
เออว่าว่าว่า
ดำเนินเรื่องอย่างนี้นะถ้าเป็นเงินของหนูจริงๆนะ
เออเออแล้วไง
ต้องจ่ายสิยะ
ยิงเลย
ไงไง
ต้องจ่ายสิยะต้องจ่ายสิ
เออมึงตายแน่เลยพระสงฆ์พูดอ่ะ
อ่าไม่รู้เหรอสโลแกนยายก็อิ่มอิ่มจังตังอยู่ครบ
ตังอยู่ครบ
เข้าใจป่ะสโลแกนเขา
ใช่ไหมป้าจ๋า
บ้าเขาตำรวจนะ
เอาไงล่ะ
ถ้าเป็นเงินหนูหนูก็จ่ายตามอัตโนมัติเลยนะ
อ่
นั่นน่ะน่ะน่ะ
นี่เขามาส่งให้เรา
า
นั่นน่ะ
อย่างเต็มที่เลยไง
นั่นน่ะ
เออ
อืม
พระนะรู้เรื่อง
แต่นี่เงินใครป้าจ๋านี่เงินใคร
ผู้ชายตะกี้เนี่ย
เขาให้ใคร
เขารู้เลย
เขาเดินมาจากตรงนั้นแล้วเขาเดินมาให้
เขายื่นมาให้เราเลยอ่ะ
เออเออเออ
เขาเขายื่นให้แค่เขายื่นให้จ่ายค่าข้าว
เออแต่ค่าข้าวเนี่ย
เออ เขาไม่ได้พูดอย่างนี้เลยนะ
<laughs>
เจ๊
เอ้ย
หนูไม่สบายใจเลยนะเนี่ย
เขาเลี้ยงเจ๊อ่ะนั่น
เหรอ
เขาบอกว่าเป็น
น่ะ
เอฟ ซี ให้ตังค์ป้า
อ๋อ
เขาไม่ได้พูดอย่างนี้เลยมึงแต่งเรื่องเองนะ
อืม เอาอีกแล้ว
แล้วเด็กอะ
กระทะกับเด็กได้กันทะเลาะได้เนาะ
หมดไอ้หมด
หมดไม่เหลือ
ไม่รู้อ่ะขอให้มึงมีเสียงเข้ามาในหูกูอะ
เออเอาหมดอะ
กูนะจะสวดสับคืนนี้เลยนะเป็นพยาบาล
จะเป็นหน้าอินหน้าผม
เอฟ ซี คะเก่งไม่เก่งอย่าพูดแต่ว่าเด็กนะอย่าอย่าพูดว่าน้องเลือดอย่างเดียวนะน้องอาร์มอย่างเดียวนะขนาดขนาดผู้กำกับพี่พศยังเอามาแล้วนะยังไม่เหลือแล้วพวกเราจะเหลือไหมล่ะ
เคยรู้จักใครบ้างเนี่ย
เออจะเหลือไหม
ป้าจ๋า
อืม
อืม
ป้าจ๋าเคยรู้จักใครบ้าง
เอาไม่ต้องทำให้รู้จักกลัวใครบ้างเอาอย่างนี้ดีกว่าเออ
เอออากูใครบ้าง
เนี่ยหนูเอาตีนมายันเราเนี่ยเจ๊
ใครใคร
ฮะอาคาติยัน
ไอ้เฮียนี่แหละ
อ่ะ <laughs>
โอ้ย
เป็นไงเต็มหน้าเลย
โอ้ย มึงกู
คุณลุงคนนี้ที่
กูจะบอกพี่
ที่ให้
เดี๋ยว
โนดให้
ตังค์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าเมื่อกี้ป้าเรียกว่าไอ้เตี้ยเหรอ
ยิงมึงเลยนะ
ไอ้เตี้ย
ไอ้เหี้ย
อ๋อ ไม่น่าย้ำเลยวะ
มันมันเอาเท้าไปยันหนูตกเลยอะ
ต้มจืดไม่ต้องแล้วค่ะวันนี้หมดแล้ว
โอ้ยนะจะบอกกับ พี่โนดพี่ดนัยพี่ศักนิน
อิ่มแล้วค่ะ ค่ะไม่ขอบคุณมากค่ะ
ผมไม่อิ่มเลยอ่ะ ผมไม่อิ่มเลย
เกลียดขี้หน้าอย่างนี้
พอพอแล้ว
เอาแล้วเนี่ย
ไส้
พอพอพอค่ะ
ไก่อยู่
เอาจานใหญ่อีกจานหนึง
พอแล้วมั้ง
พอแล้วพอแล้ว
แล้วเดี๋ยวป้าจ๋าไม่มีเงินจ่าย
หนูไม่จ่ายมันเราจ่ายน้องคนนี้เดียว
อ๋อจ่ายให้ใครนะ
โอ้โห อย่าคิดว่าคุณรัตนาห่อเลนี่จะ
ไม่ได้ใจดำนะ
ไร้น้ำใจนะแต่ไอคนเนี้ยไม่ยอมจ่ายให้นะ เอฟ ซี แต่จ่ายให้คนนี้อ่าให้ลูกโกตอง
ไอ้แหละ มึงล้างปากดูใน
โอ้โห
จ่ายให้ผมเหรอ
บัญชาการเราเต็มที่เลย
ป้าไม่ธรรมดา
กูไม่จ่ายให้ไอ้เหี้ยหรอก
โอ้โห ป้าชอบเรียกอะไรหลานไอเตี้ยเหรอ
ไอเตี้ย
ไอเตี้ย
ไม่ใช่ตีละไอ้เหี้ย
อย่าย้ำดิ
ใหญ่จัง ไม่
บ้านกูตระกูลดีนะ
ไม่ไม่ ที่ป้าย้ำนะป้ามันยินไม่ชัดไงยินไม่ชัด
ป้าจ๋า
อือหือ
ป้าจ๋า
สุดยอด
ทำไมป้าจ๋าชอบชอบเรียกหลานว่าไอเตี้ย
ไอเตี้ยล่ะเออ
เรียกว่านะ
เรียกใครอะ
เรียกคนนี้ว่าไอเตี้ยเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเด็กถึงเรียกว่าไอเตี้ย
เรียกว่าไอเตี้ยไหมเหรอ
ใช่ไหม
ไม่ต้องมาเสริมกันนะ
เออเอา
อ้าวทำไมอ่ะ ทำไมชอบเรียกคนนู้นนี้ว่าไอเตี้ย
เออทำไมอะป้า
แล้วมาพูดอย่างนี้ทำไมวะ
อ้าวอะไรวะ
อ้าว
อะไรวะเนี่ย
โอ้ยบัญเชย บัญเชยบัญชาการปากของอื่นเขานะ
เมื่อ เอาบัญเชยบัญชาการไม่เมื่อกี้ป้าเรียกเด็กคนนี้ว่าไอเตี้ย
พระสงฆ์พูดกับเรามาดีเยอะเลย
ป้ารู้ยังไงมันเตี้ยมันสูงตั้งร้อยเจ็ดสิบกว่า
ก็ไม่ได้ไปด่าเขาไอ้เตี้ยไอ้เตอเลยนะ
แล้วเมื่อกี้ป้าด่าเขาไอเตี้ย
เออ
โอ้ยปากอย่างนี้
อะ
เมื่อกี้พูดอะไร
นี่
อืม
อาม
ตระกูลบ้านเรามีปืน
ฮะ
เมื่อกี้
ป้าพูดอะไร
กันเต็ม
ป้าเขาก็ว่าอะไรหนู
ไอเตี้ยไอเตี้ยอะไรนะ
ไอเตี้ยไอเตี้ยใช่ไหม
เขาบอกว่าไอ้เตี้ย
เออ
เออ
ใช่ไหม
เขาบอกว่าเตี้ยความหมายอีกอะ
เหรอ
ป้าป้าไปเรียกเขาไอเตี้ย
เตี้ยมาอีก
เออเขาบอกอย่างนั้นอะ
ป้า เมื่อกี้ไอเด็กคนนี้มันว่าป้าว่าปากห้อยอ่ะบอกบอกหน้าป้าเหมือนลิงเลยเนี่ยเด็กคนนี้บอกเงี้ย
นี่แหละก็จะตายโดยอัตโนมัติ
เออเออเขาบอกป้าหน้า
เรา
เจ๊บอกเองนะ
เหมือนลิงอ่ะ
เรารู้ดีนะเราเป็นพยาบาลด้วยนะพระสงฆ์เขาบอกมีอะไรนะถ้าใครพูดยังไงไม่ไร้ไร้กาจยังไงย้อนไปเลยนะ
เจ๊บอกเองว่า ว่าผม
เหรอ
ว่าผมเตี้ยความหมาย
พระสงฆ์สอนเรามาเยอะเลย
อ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องหมอปลาแฟมิลี่นะจ๊ะคนไหนสมัครแล้วจะมีดาวขึ้น
โนดพี่ดนัยพี่
เจ๊
คนไหนสมัครได้จริงๆขวามือรับลูกตัวเอสสามารถกดเลือกสติ๊กเกอร์ได้จ้ะอีโมจิอย่าเกินสามตัวนะจ๊ะหนึ่งสองพออย่าสามสี่ห้าอย่ากดรัวนะจ๊ะอยู่ด้วยปิดกั้นช่องอันนี้ป้าย่าขอลงไลฟ์แค่นี้ก่อนอ้าวป้าไลฟ์เอฟ
ศักดิ์พี่ชาย เยี่ยมไปอื้อนะ หืม
ซี ก่อนแล้วบ๊ายบายแล้วก็ตองด้วย
เออจ้ะ เจ๊พูดดี
บ๊ายบาย
บ๊ายบายอาน้องเติ้ลด้วยน้องอาร์มด้วยบ๊ายบายจ้า
กับหนูพระก็รู้นะ เดี๋ยวนะพี่โนดพี่ดนัย